รีวิว Dji pocket3 ควรซื้อจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KANOKSAURUS Welcome back to my channel นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดไว้ก่อนเลยนะ เออ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล้อง Dji pocket3 กัน นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคลิปรีวิวปะแต่ก็อยากทำเฉยๆ ก็จะไม่ค่อยได้มีการโชว์ฟังก์ชันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นใน คลิปอื่นๆเรียบร้อยแล้ว และแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าเราตอนไปได้มาเนี่ยมันได้มายังไง ทุกคนสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลย และใครที่อยากดู vlog เต็มๆนะคะ แบบใช้ไมค์จากตัวกล้องเลย สามารถไปดูคลิปนี้ได้ ตอนนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว และแน่นอนว่ามันคือคลิปรีวิว Dji Osmo Pocket ทรี แบบ real real เลยว่าหนึ่งเดือนที่เราใช้มาค่ะทุกคนมันเป็นยังไง และมีข้อดีข้อเสียยังไงอู้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตัวที่เราซื้อนะคะเป็นตัว creator combo ตอนแรกอะคลิปเนี้ยมันจะเป็นคลิปถ่าย outdoor แต่ว่าเราก็ไป outdoor มาแล้ว เราคือเราไปถ่ายแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าวันนั้นอากาศมันร้อนมา มันร้อนแบบร้อนมากเลย เราก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารใหม่โดยการถ่ายในบ้าน ซึ่งฟุตบางส่วนนะคะ ก็เป็นฟุตที่ถ่ายจากข้างนอกจริง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกนกสลัดอีกแล้ว และแน่นอนค่ะวันนี้ตามที่ ทุกคนได้ทราบไว้นะคะว่าเราเนี่ยได้มีการซื้อกล้องใหม่นะจ๊ะเราก็เลยจะมารีวิวกันวันนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กว้างขวางมาก เพราะเราอยู่ที่ไหนสวนเบญอ่ะนะก็กำลังหาที่เหมาะเจาะนั่งนะคะ แล้วแดดร้อนมากทุกคนเราไม่อยากจะพูด แต่เราพูดไปแล้วว่าแดดมันร้อนมาก ตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าภาพมันค่อนข้าง จะชัดจะแหวว ตามประสา ร้อนมากทุกคน และนี่คือแดด ตอนบ่ายสามค่ะ ทุกคนครับโอ้ โอ้พี่ลมมันก็พัดแรงมากค่ะทุกคน เอาจริงปะเหมือนว่าเรามา ออกกำลังกายอยู่นิดๆนะ อยากให้ทุกคนเห็นข้างล่างมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากถามก็คือ คนที่มาที่นี่เขานั่งที่ไหนกันหรอ เลยยังไม่เจอที่ที่มันจะนั่งได้เลยนะทุกคน ตอนนี้คือ เรียกว่าเดินจากรอบสวนละ คือค่อนข้างที่จะเหมือนมาออกกำลังกายแล้วตอนเนี้ย ทุกคนค่ะวิวมันสวยมากเลยนะเราจะบอกให้แต่ว่า ไอ้สะพานนี้มันมีวันสิ้นสุดไหมจ๊ะ คือเดินเนี่ยทุกคนค่ะ ยังไม่หมด มัน โอ้ย สุดยอดมากแกฉันจะได้ที่นั่งกี่โมง คนได้ยินเสียงเราไหมคะนี่คือเสียงจากไมค์ ในตัวเลยซึ่งเอาจริงๆแล้ว มันก็โอเคปะ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานที่ที่มีคนเยอะมากนิดนึงหรือว่าเสียงรอบข้างเยอะนิดนึงอะค่ะทุกคนอาจจะต้องพูดเสียง ดังขึ้นนะถ้าเกิดว่าทุกคนดู หรือว่าใครยังไม่เคยดูอีเกีย vlog ของเรานะคะให้ลองไปดูได้มันจะมีตอนที่เราเนี่ยพาน้องไปอีเกียใช่ไหมแล้วก็ เหมือนว่าเสียงรอบข้างตอนนั้นเราน่าจะพูดเบาด้วยอ่ะโอ้ตอนนั้นเสียงรอบข้างมันดังมากจนเราแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเราเลยก็เลยต้องพากทับไปนั่นเองได้น้ำแล้วทุกคนแต่สิ่งที่ พีคไปกว่านั้นคือ มัน ไม่มีถุง แกแล้วฉัน ถือขึ้นวิน Sorry ฉันควรจะ handle กับสิ่งนี้ยังไงดี แต่ไม่เป็นไรเราก็จะกลับมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็จะแปะไว้ด้านบนนะคะลองไปดูได้ตอนนี้เรากำลังหาที่นั่งอยู่อย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะทุกคน เอาใจช่วยด้วยนะจ๊ะ
อุปกรณ์ที่เขาให้มาใน creator combo นะคะ ก็จะมีครบครันมากเลย เพราะฉะนั้นเป็นยังไงไปดู
ได้ที่นั่งแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะมารีวิว Dji pocket3 กันนะคะ
สิ่งที่จะได้มาใน creator combo นะคะทุกคนก็จะมีตัวเครื่องเป็นสีดำๆแบบนี้เลย ถัดมาก็จะเป็น hand grip กับเจ้าตัวขาตั้งตอนนี้เราใช้มันอยู่ก็เลยติดกันไว้เอาเนาะอู้อันนี้นะคะก็จะเป็นสายชาร์จค่ะ ทุกคนสามารถใช้ชาร์จได้ใช้เสียบคอมได้เป็น Type C นะคะ อันนี้เป็นไมโครโฟนแล้วก็มีที่กันลมหรือว่าปุ้มปุ้ยนั่นเองโอ้เอาไว้ใช้ติดกัน ที่นี่ค่ะอันนี้หน้าตาคล้าย hand grip แต่นางเป็นแบตเตอรี่สำรองค่ะ ทุกคนสามารถเสียบต่อท้ายแล้วก็ชาร์จได้เลยสะดวกมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัวแม่เหล็กที่ติดเข้ากับไมโครโฟนทำให้ไมค์เนี่ยมันติดเสื้อเราได้โดยไม่ต้องถือค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเลนส์นะคะ เลนส์กล้องทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนั่นเอง
เราลืมให้ดูนี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นตัวเคสนะคะ เขาจะให้เคสมาเอาไว้ใช้สำหรับพกพา ซึ่งถามว่าเวลาพกพาเนี่ยมันสะดวกไหม มันก็ความจริงแล้วมันก็ค่อนข้างสะดวกเพราะมันค่อนข้างเล็กใช่ไหมคะทุกคน คือเราสามารถเก็บเจ้า Dji ใส่ดีแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าไปได้เลยแบบง่ายๆ แต่ บางครั้งมันก็เก็บเข้าไปแล้ว กล้องมันก็เบี้ยวบ้างบางครั้งอะไรประมาณเนี้ย โอ้ มันก็อาจจะต้องซื้อตัวที่ครอบคลุมกว่านี้เล็ก แต่ว่า
มีซิปมีเซิร์ฟอะไรดีๆ เพราะว่าบางครั้งเราใส่ไปกับพวกแบบ iPad หรือว่าโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะกระแทกหรือเปล่า <laughs> มันดูไม่รู้ว่ามันปลอดภัยไหมอ่ะ เออ นั่นแหละ แต่ก็ ก็ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็ไปซื้ออันที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เล็กแล้วก็ครอบตัวเครื่อง อาจจะเป็นแบบลีๆแบบนี้ก็ได้ เออ แบบนั้นก็จะ work กว่า อย่างหนึ่งค่ะทุกคนที่เขามีมาให้เลยคือ ค่อนข้างดูลกลกแล้วเนี่ยไหมเป็นกระเป๋าค่ะทุกคน กระเป๋าตัวนี้คือกันน้ำด้วย โอ้ เขาบอกนะว่ากันน้ำนิดนึง เออ แล้วก็กันกระแทกด้วยนิดนึง โอ้ ทุกคนก็สามารถไปดูได้
เอ เอส เอ็ม อาร์
สวัสดีครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อโปลาครับ
ตอนแรกอ่ะเราไปเดินเล่นเฉยๆ อย่างที่เราเคยเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วนู่นน่ะ โอ้ เราไปเดินเล่นเฉยๆใช่ไหม แล้วเราก็ ไปถามว่าแบบ อ่ะมีไหมเจ้าเจ้าตัวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าต้องจองใช่ไหมที่ Big Camera ที่ M Quartier เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยต้องรอเดือนหนึ่งนะ เราก็เลยเอ๊ะมันนานเกินไปไหม หรือว่าเราค่อยมาดูตอนสิ้นเดือนดี อืม เพราะว่าของมันยังไม่มีนึกออกไหมว่าของมันขาดโหแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะก็ใจมันมาแล้ว คือมันต้องได้แหละ เออ ก็เลยลองไปโทรไปถามที่สาขา M Sphere ว่า เอ้ย มีของไหมของ Dji เขาก็บอกว่าไม่มีก็ต้องรออีกสามสัปดาห์เนี่ยก็ต้องรออีกตั้งเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็เลยโอ้ถอดใจละ ทีนี้ก็เลยเดินไป ตอนนั้นเนี่ยเราจะไปร้านร้านเครื่องเขียนที่ Emporium ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินเข้าไป แล้วประเด็นคือมันอยู่ชั้นเดียวกับ Big Camera ที่ Emporium เราก็เลย อืม ไหนๆก็ไหนๆละ มันก็เขาก็บอกว่ารอสามสัปดาห์เหมือนกัน ก็ รอก็ได้ เอาแล้วก็เลยจองไปค่ะทุกคน เพราะหลังจากที่จองไปนั่นแหละ ผ่านไปประมาณสามวัน วันที่เราไปตอนนั้นจำได้เลยวันอาทิตย์ และที่วันพุธเขาก็เลยแชทมาบอก ตอนแรกเขาโทรมาแต่เราไม่ได้รับ เขาส่งแชทมาบอกว่า เออ เนี่ยของมาแล้วนะครับ ให้เข้ามาเอาได้เลย แล้วก็ว้าว เราของแค่สามวันเราก็ได้เลยอะทุกคน คือโชคดีมาก เราจะบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราซื้อเจ้ากล้อง Dji pocket3 ที่ถ่ายหน้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย คืออะไร อย่างแรกเลยนะคะทุกคน รุ่นโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยนะคะทุกคนก็คือ iPhone แปด Plus แต่ว่า เราใช้มันถ่าย vlog ด้วย โอ้ และแน่นอนว่าด้วยความที่เราซื้อโทรศัพท์ไอ้เจ้า iPhone แปด Plus เนี่ยนานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยที่นางออกมาใหม่ๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ คือเราไม่ได้concern เรื่อง อ่าเรียกว่าอะไรความจำขนาดนั้น เราก็เลยซื้อแค่ หกสิบสี่ กิก เพราะมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เราต้องใช้เยอะเนอะหมายทุกคน เพราะตอนนั้นเราเป็นแค่แบบนักศึกษาปีหนึ่ง <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันมันไม่พอ และมันก็เต็มบ่อยมากทุกคน แล้วเราจะบอกทุกคนว่าทุกครั้งที่เราจะต้องไปอัดวิดีโอนั้น เรา ต้อง
เคลียร์เมมโดยการลบนู่นลบนี่ออก คือเราจะต้องมานั่งลบทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่เราจะต้องออกไปถ่ายคลิปทุกคนนึกออกไหมขนาดเวลาที่เราถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยมันเต็มบ้างก็มีก็ต้องคอยเคลียร์คอย อัพนู่นนี่นั่นแล้วก็เคลียร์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 มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ก็อยากได้กล้อง อันใหม่ที่มันแยกฟังก์ชันเจ้าการถ่ายวิดีโอออกมาได้เลยเพื่อที่เวลาเราไปไหนอะเราคือหยิบ แล้วเอาไปถ่ายได้เลยทุกคนตอนแรกอะเราดูเจ้าตัว Dji Pocket ทู ไว้อืมดูไว้มาเมื่อนานละแล้วดูสีขาวไว้ด้วยค่อนข้างน่ารักเลยเคยเกือบจะตัดสินใจซื้อละแต่อยากได้ตัวสีขาวทุกคนเขาจะมีสีขาวนึกออกไหมคือมันน่ารักมันถูกใจมากคือมันคิ้วคือมันหวานเออนั่นแหละเราก็เลยอยากได้ตัวนั้นใช่ไหมคะทีนี้เจ้าตัว Pocket ทูเนี่ยมันเดินหมดสีขาวนะตอนที่เราดูตัวสองนี่เหมือนจะเป็นแบบปีที่แล้วแบบปีที่แล้วเลยโอ้ภูมิเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตัวสามมันก็จะออกเราก็เลยเออโอเคงั้นก็รอก่อนก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วประเด็นก็คือเราก็เลิกดูไป ตัวสามมันดันออกมาจริงๆทุกคนโอ้แล้วก็ว้าว หลังจากนั้นก็เลยเออ อาดูดูรีวงรีวิวของเขาว่าอ๋อมันมีอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยก็เลยดูไปเข้าสู่โหมดที่ว่าสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะเราอยากได้กล้องที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นชัดขึ้นมีแสงเงามุมมุมมุมนู่นนี่นั่นคือบอกก่อนเลยว่าทุกคนเราอะไม่ใช่คนที่แบบ รู้เรื่องกล้องมากขนาดนั้น <laughs> คือเรา ต่อให้เราซื้อมาแล้วเราก็ใช้แค่ปรับ นิดๆหน่อยๆแล้วก็กดถ่ายเท่านั้นเองก็คือสามารถใช้ได้อย่างเดียว เราก็เลยอยากได้กล้องที่มันชัดขึ้นอ่าคุณภาพที่ดีขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนถามว่าเอ้ยกล้องที่ชัดขึ้นเนี่ยอยากได้แบบมันถ่ายออกมาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราไม่รู้เรารู้แค่ว่ามันชัดกับไม่ชัดซึ่งถ้าทุกคนไปดูคลิปแต่ก่อนของเราทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าในบางครั้งในบางที่ที่เราถ่ายด้วยความที่มันเป็นกล้องโทรศัพท์อะถ้าแสงมันมากพอเหมือนกับเราไปถ่ายที่ทะเลอย่างเงี้ยมันก็จะชัดทุกคนโอ้มันก็คุณภาพก็โอเคเลยแต่บางครั้งที่เราถ่ายในห้องหรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยอ่ะมันก็จะไม่ค่อยชัดอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันชัดถัดมาค่ะอีกอันที่เราต้องการคือเราต้องการแยกฟังก์ชันระหว่างกล้องกับโทรศัพท์ ซึ่งนี่ค่ะ iPhone แปด Plus ของเรา นั่นแหละก็อยากแยกมันใช่ไหมเพื่อที่เราจะแบบไม่อยากเคลียร์เมมอีกแล้วทุกคนอยากไปไหนก็ถ่ายได้เลยง่ายๆบางครั้งเราหมายมั่นปั้นใจที่จะไปถ่ายวิดีโอด้านนอกนะทุกคนบางที่มันคือแบบอยากเก็บไว้เป็น memory บางอันมันสนุกมากเลยอะแต่มันดันเมมเต็มเราก็เลยแบบอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการเลยตอนแรกอะเราดูกล้องที่เป็นกล้อง vlog เลยเป็นแบบ รูปกล้องเลยอะเอออะไรสักอย่างที่เป็นกล้อง vlog ที่ลักษณะมันจะคล้ายๆกล้อง compact ความคิดเห็นส่วนตัวเรานะคะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในการเก็บเขาเยอะนิดนึงโอ้หรือว่าเราจะแบบหยิบไปวางจุ๊บๆตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัด นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจซื้อเจ้า Dji Pocket เพราะว่าเราต้องการอะไรที่มันไม่ตะโกน ไม่แบบไม่เป็นจุดสนใจ เพราะเราเป็นคนค่อนข้างขี้เขินทุกคน อย่างหนึ่งที่เราอยากจะได้เลยคือสำคัญมากคือการสนุกกับการที่เราจะถ่ายมันออกมา ทุกคนนึกออกไหม ถ้าเราสนุกกับมันเราก็คงจะแบบถ่ายมันได้เยอะ โอ้และแน่นอนค่ะทุกคนว่าดูมาถึงตอนนี้ จะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลยนอกจากข้อดีของ Dji pocket three หลังจากที่ใช้มาได้ หนึ่ง เดือน อันนี้เป็นข้อดีที่เราค่อนข้างที่จะประสบพบเจอด้วยตัวเอง based on background ที่เราแบบเป็นๆมาจากสมัยก่อนนะคะทุกคนไม่เกี่ยวอะไรกับ <laughs> อันอื่นๆเลย อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ จากประสบการณ์แต่ก่อนและหลังจากประสบการณ์ที่เปลี่ยนมา โอ้ว่ามันเป็นยังไง อย่างแรกค่ะทุกคน คือมันคุณภาพมันดีขึ้นจริงๆ กล้องเนี่ย คือแบบเวลาถ่ายแสงน้อยๆ คือมันดีขึ้นมากจริงๆ คือทุกคนจะเห็นว่ามันชัดทุกอนู ถัดมาค่ะทุกคน อันนี้คืออันที่เราชอบอีกอันหนึ่งเลย แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบ คือมันปรับคุณภาพได้ทุกคน ความจริงแล้วค่ะทุกคน ความต้องการของเราเนี่ย ปกติเราก็จะถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ถ่ายเป็น หกสิบ เฟรม โอ้ แต่มันสามารถปรับได้ มันสามารถปรับเป็นแบบ สอง เค หรือว่า โฟร์ เค ก็ได้ คือทุกคนสามารถเลื่อนขึ้นจากด้านล่างแล้วปรับได้เลย เหมาะสำหรับตาสีตาสายอย่างเรามาก ที่แบบ เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ไม่ต้อง อู้ เขาไป ไอ เอส โอ บูบอบูบูจิกเกออะไรก็ไม่รู้ โอ้ และอีกอย่างคือมันสามารถปรับ อ่า ความสว่างให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย คือเราไม่ต้องไปปรับอะไรเลย มันแค่กดถ่ายแล้วมันก็จะถ่ายเราได้เลยอ่ะ มันจะปรับให้เราอัตโนมัติเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ในขนาดแสงที่เท่าไหร่ ไม่ต้องมาคอยนั่งปรับ ซึ่งตัวนี้เราแบบประทับใจมาก เหมาะสำหรับตาสีตาสายอย่างเรามาก คนที่ไม่เคยใช้กล้อง ถัดมาค่ะทุกคน อันนี้เป็นอันที่เราค่อนข้างที่จะให้มันเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยว่ามันต้องเล็ก ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่เจ้าตัวกล้องแค่เนี้ย กับ กับอันเนี้ย เนี่ยค่ะทุกคนมันก็ค่อนข้างเล็กและค่อนข้างพกพาง่ายนะสำหรับเรา โอ้ ก็คือถือแล้วก็แบบ โอ้ สวัสดีจ้าจ้า วู้ฮู้ วู้ฮู้ แบบนี้ได้เลยนึกออกไหมคะ แต่ตอนแรกเราค่อนข้างตกใจนิดนึงตอนที่เราไปรับกล้องใช่ไหม <laughs> บอกตรงๆเลยว่ามันแบบ ตอนที่เขาเนี่ยเอากล้องใส่กับตัวแบต เราไม่ได้เอาตัวแบตมาให้ดูนะคะ เพราะตัวแบตตอนนี้กำลังตั้งกล้องอยู่ <laughs> กำลังใช้อยู่เลยตอนเนี้ย เออ กับตัวแบต เอากล้องตั้งกับตัวแบต แล้วก็ใส่ขาตั้งให้ดู แล้วก็ลองถือ คือเอาจริงๆมันค่อนข้างแอบยาวเนื้อออกไหมมันก็ค่อนข้างแบบตกใจนิดนึง แต่ว่า เอ้ย มันก็ถือว่ามันก็ทำหน้าที่ได้ดีใน ในขณะที่เป็นกล้องตัวเล็กแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย โอเคกับมัน อยู่แค่ตกใจนะตอนนั้น แต่ตอนนี้เริ่มชินแหละ ก็มันค่อนข้างเล็ก แล้วก็พกพาง่าย อันนี้คือโอเคมากเลย ไม่ตะโกนทุกคน ใครที่เป็นคนขี้อายขี้เขิน คือ คือเลิศด้วยความที่มันเล็กทุกคน มันพกพาง่าย มันเอาไปไหนก็ได้ จริงๆโอ้ ไม่ว่าจะแบบพื้นที่ในกระเป๋ามันจะเล็กหรือมันจะแคบแค่ไหนอะ คือทุกคนแค่จิ้มมันเข้าไป <laughs> วางเข้าไป คือด้วยความที่มันแบบอันเรียวๆอะทุกคน มันมีที่สำหรับมันเสมอ เพราะเราอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงใช่ไหม มันก็ต้องมีกระเป๋าที่สวยงาม บางครั้งกระเป๋าที่สวยงามมันก็อาจจะไม่ได้ เหมาะแก่การต้องพกอะไรใหญ่ๆขนาดนั้น โอ้ อันนี้คือใส่ได้ ถัดมาค่ะ อันนี้บอกเลยว่าทุกคนทุกใคร ไม่ว่าลูกเต้าเหล่าใครก็ต้องชอบ นั่นคือโหมด beauty ค่ะทุกคน ส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้ปรับอะไรเยอะมาก แต่เราชอบที่จะปรับให้หน้ามันแบบเนียนๆขึ้น เพราะว่าอะไรเอ่ย <laughs> บางครั้งอะด้วยความที่กล้องมันชัดมากอะทุกคน เรารู้สึกว่าเวลาดูในกล้องอะหน้ามันจะดูมี texture มากกว่าหน้าที่เราเห็นตัวเองในกระจกอีกต่างหาก บางจุดอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่แบบโอ๊ยมีรอยตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ในกล้องมันดันเห็น ก็เลยรู้สึกว่า อืม การที่มันมีโหมด beauty มาเป็นอะไรที่แบบโอ้โหต้องขอบคุณที่เขาใส่เข้ามามากๆเลย คือเราจะบอกว่าเจ้าโหมด beauty ค่ะทุกคนมันปรับได้หลายมาก แต่ว่าทุกคนจะต้องปรับในโทรศัพท์นะคะ วิธีการเชื่อมก็ง่ายมากเลย แค่โหลดแอปแล้วเปิดมันขึ้นมา เราก็จะเห็นตัวเองแบบนี้ เลย ง่ายไหมโอ้แล้วก็แค่กดจอยแค่นั้นแหละ ทีนี้ค่ะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันเนี่ยเป็นยังไง โอ้ อันนี้คือเราในกล้อง Hi เราก็สามารถมอนิเตอร์ตัวเองได้เลยว่าเราหน้าตาเป็นยังไงนะตอนนั้น เพราะบางครั้งมันก็ค่อนข้างน่าตกใจนิดหนึ่ง เพราะว่าจอมันถึงจะใหญ่ แต่เราก็อยากเห็นอะไรแบบจุใจนึกออกไหม
โหมด Beauty จะอยู่ด้านบนนะคะ ทุกคนสามารถกดตรงนี้ได้เลย โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Smooth เป็นสิ่งที่เราปรับบ่อยสุดๆ อันนี้เลย โอ้ อันนี้ก็จะเป็น Brighten นะคะ ทุกคนสามารถเลือกความสว่างของสีผิวได้เลย โอ้ อันนี้ก็จะไม่ค่อยปรับเท่าไหร่ ถัดมาค่ะ เรามาดูกันที่เจ้านี่กันเลย โอ้ น้อง Slim นั่นเอง โอ้ Slim เนี่ยจะทำให้หน้าเราดูเล็กลงนะคะ หรือว่าเราอยากหน้าเหมือนเดิมหรือเล็กขนาดไหนก็ปรับได้ Eyes ค่ะ ตาของเราเนี่ยใหญ่ได้ เล็กได้ เสกได้ โอ้ dark circle พวกใต้ตาอย่างนี้ก็สามารถตุ้งได้นะทุกคน ลดเกิน ทีนี้ค่ะ จมูกของเราเนี่ยเล็กได้ใหญ่ได้อู้สุดยอดไหมอันนี้ ต่อมาค่ะ มาดูกันที่ปากของเราบ้าง ปากเราสามารถจะเติมฟิลเลอร์ก็ได้ หรือว่าจะอยากมีปากที่เล็กก็ได้ตามใจเราเลย ฟันค่ะ ก็มีนะ โอ้ ใครไม่มั่นใจเวลายิ้ม อันนี้คือเหมาะมากเลย สามารถปรับได้ ลิปสติกค่ะทุกคน วันไหนไม่ได้แต่งนงแต่งหน้าคือปรับลิปสติกได้เลย ตัวจึ้งเกิน blush ก็มีให้นะคะ ไม่ได้มีแค่ลิปสติกอย่างเดียว โอ้ อันนี้ปรับได้ตามใจ ถัดมาค่ะ มีลิป มี blush ไม่มีคิ้วได้ไงเอ่ย ตอนนี้หน้าเราแบบเตรียมตัวออกไปจึ้งแล้วค่ะทุกคน มา เริ่มปรับกันนิดๆหน่อยๆกันดีกว่าว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงบ้าง อ่า ปรับนี้จมูกหน่อย ให้มันจูจี ให้มันจูงาม โอ้ ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหมทุกคน ตอนนี้ก็เลิศแล้วนะ คือสามารถถ่ายคลิปด้วยหน้าแบบนี้ได้เลยจึงเกิน
อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะคะก็คือหน้าจอมันเป็นขนาดที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโอ้อย่างตัวสองค่ะทุกคนจอมันจะเล็กมากใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเดาๆนิดหนึ่งว่าหน้าตอนนั้นเราเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยอันนี้คือหน้าจอมันค่อนข้างใหญ่แล้วเราแบบมอนิเตอร์หน้าเราได้เลย อ่าข้อดีอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบก็คือมันอะปรับได้ว่าเราอยากถ่ายเจ้าคอนเทนต์นั้นๆหรือว่าถ่ายวิดีโอนั้นๆอะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนทุกคนคือแค่ flip หน้าจอคือถ่ายได้สองอย่างไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยากถ่ายลง reel อย่างเงี้ยก็ถ่ายได้แค่ทำเป็นแนวตั้งหรือถ้าอยากถ่ายลง YouTube ก็ถ่ายเป็นแนวนอนจบ ง่ายมากทุกคนโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะเรารู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่แบบ เหมาะสำหรับเราอยู่จากใจของคนที่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกกล้องเลยเราเลยรู้สึกว่ามันแบบ useful สำหรับเรามากเพราะว่าเราสามารถแค่แบบกดกด หนึ่ง อ่าอารมณ์แบบไม่เกินสาม step แล้วถ่ายได้เลยโอ้ก็เลยรู้สึก enjoy กับการใช้มันมากเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกแบบดีมากไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบฟังก์ชันนี้ไหมแต่เรารู้สึกชอบมากเลยก็คือถ่ายรูป จากในเจ้าตัว Dji เนี่ย เอามาทำเป็น thumbnail ทุกคนเรารู้สึกว่ามัน useful มากเพราะว่าเวลาเราส่งเนี่ยคือเราเสียบเข้าคอมแล้วเราดึงมันทีเดียวมีรูปภาพและวิดีโออยู่ในนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าทุกคนใช้ไหมแต่เราชอบมากอะคือมันแบบ คือมันดีมากสำหรับเราอะคือแบบอันนี้คือคือคือความเห็นส่วนตัวคือคือเลิศเออสามารถทำ thumbnail ได้อย่างแบบ ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแยกเยือกนู่นคือกดถ่ายนะตรงนั้นได้เลยในเมื่อมีข้อดีก็จะต้องมีข้อที่ยากสำหรับเราเราจะไม่บอกว่ามันเป็นข้อเสียของเขาหรอกแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นข้อที่ยากสำหรับเราแล้วกันเพราะมันอาจจะดีสำหรับคนอื่นด้วยก็ได้อันแรกเลยนะคะเป็นเมนหลักเลยที่การใช้งานเจ้ากล้อง Dji เนี่ยมันค่อนข้างยากสำหรับเราคือเราชินจากการใช้โทรศัพท์ไงเราก็เลยจะต้องแบบถ่ายตั้งกล้องตรงนั้นแล้วเอามาซูมซูมให้มันเห็นนะตรงนั้นเลยอะเราก็เลยชิน กับอะไรที่เป็นแบบนั้นแต่ด้วยเจ้า Dji เนี่ยค่ะกว่ามันจะซูมได้คือมันแบบมันใช้เจ้าตัวหมุนๆนะเนี่ย ที่เจ้าตัวหมุนๆ controller เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเจ้าตัวหมุนๆแล้วกันนะคะ เจ้าตัวหมุนๆเนี่ยในการซูมและเลื่อนให้มันขึ้นให้มันลงใช่ไหมโอ้โหทุกคนมันแบบอิสระแบบ อิสระอย่างมากเลยคือมันต้องตั้งสติจริงๆในการทำจะต้องแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงว่ายไอ้ป้าเอ้ยต้องกดซูมซึ่งซูมอ่ะหน้าจอด้วยความที่หน้าจอมันเล็กอยู่แล้วค่ะทุกคนเราจะต้องกดเข้าไปกดค้างไว้ แล้วก็ดึงขึ้นเพื่อซูมมันใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงลงเพื่อซูมออกแต่ว่ามันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการที่ว่าเราจะ switch control ทำให้ปุ่มที่มันเคยจะต้องเป็นเลื่อน gimbal อย่างเงี้ยเป็นตัวซูมได้กดสองครั้งตึกๆหรือว่ากดค้างเข้าไปเนี่ยมันจะเปลี่ยน ให้เรา ซึ่ง พอกดเข้าไป ด้วยความใจร้อนนะตอนนั้นนึกออกไหมทุกคนมันก็จะกดหลายรอบอะเฮ้ยมันเปลี่ยนยังอะมันเปลี่ยนยังอะตึ๊กๆเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยตึ๊กๆอย่างเงี้ยคือมันก็เลยค่อนข้างที่เป็นเรื่องวุ่นวายนิดนึงถ้าเกิดว่ามีวิธีที่แบบมันทำให้มันซูมง่ายขึ้นมากกว่านี้ก็คงจะดีแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้นไหม สำหรับเราตัวเรา my opinion นะคะ ก็มันก็รอได้อะทุกคนแต่เราแค่ใจร้อนเฉยๆ อย่างสุดท้าย ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูคลิปเรา ทุกคนจะรู้เลยว่าเรามีปัญหากับเจ้า gimbal มากมากแบบมากมากจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีปัญหากับเราหรือเราต่างหากที่มีปัญหากับมัน ทุกคนนึกออกไหม
พอหลังจากที่เมื่อกี้ว้ายมันไม่เช็คหน้าฉัน ประเด็นคือ พี่สาวจ๋าฉันจำไม่ได้ว่าฉันมาจากไหนเว้ย or ออมฉันมาจากตรงนั้นปะวะ ว้ายมันโฟกัสอะไร แกขึ้นมาก่อน แกขึ้นมา แกขึ้นมาค่ะ อิสพารุงไหม แล้วทำไมคอมันหันไปอย่างนี้วะ ไว้ ไว้แกกลับไปก่อน พี่อาน เฮ้ย เธอไปไหนอะฉันอยู่นี่ เฮ้ย ฉันมีปัญหากับ gimbal แบบมันไปไหนของมัน ใจเย็นก่อนเพื่อน เพื่อนกลับมา hello กลับมาทางนี้ค่ะ กลับมาทางนี้ค่ะ อ๋อถูกต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันแบบ มันมัน น่าจะเพราะว่าเราเราไม่ชินกับมันอะมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรแบบเนี้ย เอ้ยปกติเราถือโทรศัพท์อะทุกคนนึกออกไหมว่าเราถือโทรศัพท์ปิ๊งปิ๊งชุ้งชุ้งชุ้ง คือมันไปตามเรา แต่ gimbal ทุกคน สมมตินี่เป็นตัวฐาน Dji นะ อันนี้เป็นกล้อง โอ้ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนกล้องลง ฟูบถ้าเกิดปกติเราอะคาดหวังให้มันลงไปอย่างนี้ เพื่อที่มันเนี่ยจะไปถ่าย เจ้าอาหารข้างล่างนึกออกไหมคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ลงจ้า ต่อให้เราเลื่อนลงแบบเนี้ย มันก็ตั้งชุบคอมันก็จะแหงนขึ้นเนี่ย ด้วยความที่มันแบบมันหมุนแบบนี้ได้ คอมันก็จะตั้งอย่างเงี้ย สรุปเลยก็คือ เราก็ต้องคอยกดไอ้เจ้าจอยด้านล่างให้มันหมุนเลื่อนลงมาข้างล่าง นั่นเอง ก็เลยรู้สึกว่า gimbal นี่ค่อนข้างมีปัญหานะอ๋อ มันไม่ มันไม่ได้พังหรือมันไม่ได้อะไร มันทำงานดีด้วยซ้ำแต่มันมีปัญหากับเรา <laughs> ก็เลย งงๆนิดนึง หรือบางครั้งมันอาจจะแบบเราถ่ายๆอย่างเงี้ยแล้วไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนของมันก็ไม่รู้ ถัดมาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะ ว่า Dji Pocket ทรี เหมาะกับใคร ซึ่งสำหรับเราโดยส่วนตัวเรียกได้ว่าเป็นมือใหม่ มือใหม่มากใหม่เลย เพราะว่าไม่เคยใช้กล้องที่มันแบบเป็นกล้องวิดีโอจริงจัง แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นเท่าไหร่ ถือว่า เหมาะนะ เหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะมันสามารถกดแล้วถ่ายได้เลย แค่นี้ คือกดแล้วถ่าย ไม่ต้องคิดเยอะ ถือว่าให้คะแนน แต่ว่าสำหรับมือใหม่ versus gimbal นั้น ต้องทำความเข้าใจเขานิดนึง เออเออ ไม่ว่าจะเป็นการซูมหรือว่าเจ้า gimbal เองก็ต้องทำความรู้จักเขานิดนึงนะคะ เราจะต้องชินกับเขานิดนึง <laughs> ถัดมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย YouTube หรือว่าสายคนที่จะทำแบบ TikTok Reel หรือว่า Short เนี่ย เหมาะหมดทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะแยกฟังก์ชันระหว่างโทรศัพท์ กับ กล้อง วิดีโอที่เราถ่ายทำคอนเทนต์ปกติ เรารู้สึกว่ามันเหมาะมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามันถ่ายได้ทั้งแนวตั้งถ่ายได้ทั้งแนวนอน และแน่นอนค่ะทุกคน อีกคนหนึ่งที่เหมาะเลยก็คือคนที่มีกล้องใหญ่อยู่แล้ว แต่ แต่ก่อนนะคะ อยากได้ฟังก์ชันที่มัน portable อะไรที่มัน portable กล้องที่มันพกง่าย เพราะว่าบางครั้งเราพกกล้องใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนกว่าจะหยิบออกมาถ่ายได้คือมันใหญ่นึกออกไหม แต่ถ้าอันนี้คือเราแค่อยากจะแบบ ถือไปเก็บ memory นะตอนนั้นนะคือมันพกได้เลย โอ้เราก็เลยรู้สึกว่าสำหรับคนที่ มีกล้องใหญ่อยู่แล้ว แล้วอยากได้กล้องอันพกพาอย่างเงี้ย โอ้ที่เป็นแบบเป็นกล้องค่อนข้างที่แบบ พกพาง่ายนิดนึงอ่ะ โอ้ก็อันเนี้ยก็เหมาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่โอเคกับการที่ใช้มือถือถ่ายอยู่แล้ว ไม่ได้รู้สึกมีปัญหา มีเมมมากพอ หรือว่ามีกล้องที่เป็นอารมณ์แบบ action cam หรือว่ากล้องเล็กๆ พวก GoPro หรือว่าพวกอะไรกล้อง vlog เล็กๆต่างๆอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าก็ ก็ยังก็คงจะไม่ต้อง มีมันก็ได้ แต่ถ้าอยากได้นะซื้อ อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเราคิดว่าในตอนแรกนะ ตอนที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ไปดูรีวิวมาใช่ไหมและเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างอยากรู้ว่าเราเนี่ยควรจะตัดสินใจซื้อตัว creator combo ไหม หรือว่าซื้อแค่ตัวแรกก็พอ อันนี้นะคะตอบได้เลยว่า ขึ้นอยู่กับ การใช้งาน เราก็จะตอบแบบ in my opinion อีกแล้วค่ะว่าสำหรับตัวเรานะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าซื้อแค่ตัวเล็กก็พอ <laughs> จริงๆ มันแบบคือไมค์ที่เขาให้มา มันมันโอเคสำหรับตัวเขาอยู่แล้ว หรือว่าตัวที่ตัวถือ hand grip ปะโอ้อะไรสักอย่าง แล้วก็เจ้าตัวขาต้งขาตั้งหรือของ combination อื่นๆเนี่ยเราสามารถซื้อ จากด้านนอกได้นึกออกไหมเจ้าตัวแค่ตัวเล็กก็พอ แถมถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวแบตเตอรี่อะค่ะ ทุกคนเราสามารถชาร์จ power bank ได้ โอ้ ถ้าถ่ายแบบเป็นพวก vlog ทั่วไปเงี้ยก็ค่อนข้างโอเค ถ้าเกิดจะมีแค่ตัวเล็กนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้งานในรูปแบบของการที่มันจริงจัง แบบอยากซื้อครั้งเดียวแล้วจบ คือมีไมค์พร้อมใช้สำหรับในอนาคตหรือใช้ณปัจจุบัน ปัจจุบันไม่มีไมค์นะ แต่ว่าอยากได้ไมค์ซื้อตัวนี้คุ้ม แล้วก็มีของอื่นๆมาให้ เช่น ต้องการใช้งานนานขึ้น แต่ไม่อยากจะต้องพก power bank ไปเพื่อเสียบนู่นเสียบนี่เหนื่อยอะไรเงี้ย ก็คือเจ้าตัว creator combo ค่ะ จะมีแบตเตอรี่มาให้ โอ้ เราก็สามารถต่อเจ้าตัวกล้องกับตัวแบตเตอรี่สำรองเลย แล้วก็ หมุนค่ะตั้งใส่แล้วก็ถ่ายได้เลย โอ้อันนี้ก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่ง และอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จากการใช้งานโดยตรงจากเราสองสิ่งที่ได้ใช้ เลยก็คือหนึ่งขาตั้ง สองคือตัวแบตเตอรี่ แล้วมันไม่ได้ใช้เลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบใส่เลนส์ให้ภาพมันกว้างขึ้นหรืออะไร ไม่ได้ใช้ ไม่ไม่ได้ใช้สำหรับคนที่ดูไว้ว่า เอ้ย ฉันควรจะซื้อ creator combo ดีไหม ถ้ารู้สึกว่าใช้งานแบบประมาณเรานะคะ แค่แบบถือในเมืองไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้ ใช้มันนานขนาดนั้นไม่ได้โอ้อัดวิดีโอแบบ ห้าหก ชั่วโมงติดกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็น แค่ตัวเล็กก็ก็เหมาะสม แต่ถ้าใครแบบคิดว่าในอนาคตอุ้ยมันอาจจะต้องได้ใช้แน่เลยซื้อเลย ก็คุ้มค่าทีเดียวจบ โอ้อ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนกล้องตัวนี้ไม่กันน้ำไม่กันฝุ่น เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการที่จะเอาไป adventure ขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าถ้าอยากซื้อแล้วเอาไป adventure พวกอุปกรณ์เสริมในแอปส้มเยอะแยะมากทุกคนสามารถลองไปดูกันได้ โอ้เรารู้สึกว่าถ้าไปทะเลก็คงต้องต้องลงทุนกับอุปกรณ์เสริมนิดนึงเพื่อที่ทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้น ราคาที่เราซื้อมานะคะ ก็จะประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆ แต่ถ้าตัวเล็กอะถ้าตัวแบบตัวตัวเพียวๆของเขาอะก็จะมีพวกแบบ อ่า ก็ที่เขาให้มาก็จะมีตัวกล้องใช่ไหมคะ แล้วก็เจ้า hand grip ที่ตัวต่อด้านล่างอะไรเงี้ย โอ้ อันนั้นมันจะเป็นหมื่นเจ็ดอืม ก็ทุกคนสามารถไปเลือกสรรได้แล้วแต่ความต้องการการใช้งานของทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือว่าความงงๆของเราสื่อสาร ให้ทุกคนไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือใครที่เคยใช้แล้วรู้สึกยังไง ข้อดีข้อเสียที่ทุกคนเจอ หรือว่าใครมีเทคนิคดีๆในการใช้งานเจ้า เจ้า Dji ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อ ต่อทุกคนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าครับผม